โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบจะถึงแล้วนายต้องทำได้สิเทอรี่ โอ้ยโอ้ยทำไมเวียนหัวแบบนี้ล่ะเนี่ย โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วเชียว เฮ้ย อดทนอีกนิดหนึ่งนะเทอรี่ โอ้ เฮ้ย โอ้
เทอรี่ฉันสายมากแล้วเร็วเข้าเถอะ
ขอโทษทีที่มาช้าสิซี่
ไม่เป็นไรหรอกเร่งมือหน่อยก็แล้วกัน
เฮ้ย ถ้างั้นเธอช่วยฉันหน่อยก็แล้วกันนะ
ฉันช่วยเอง
ฉันช่วยเอง
ฉัน
ช่วยฉัน
ฉันช่วยเอง
ฉัน
ฉันช่วย
เงียบเถอะนะเลกี้เธอช่วยเขาก็แล้วกันนะ
แง่ อืม
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
เฮ้ยเอ้ย นี่หว่า ฮึบเอ็ดอืมหนักไหมเนี่ย โอ้ เอ๊ะ
โอ้ย
มีอะไรหรือเปล่าเทอรี่
เออไม่มีอะไรหรอกงั้นฉันไปก่อนนะเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
จะเป็นไรไหมเนี่ย
โอ้ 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 โอ้
เทอรี่
ช่วยฉันด้วย โอ้โอ้ใครก็ได้ช่วยที โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วนั่นเนี่ย
เทอรี่อดทนอีกนิดนะทีมกู้ภัยกำลังจะมาในไม่ช้า
โอ้
โอ้
เขามาแล้ว
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
เยอะ
ย่า เทอรี่
เทอรี่
แอมเบอร์จับตาดูเทอรี่เอาไว้นะส่วนรอยกับฉันจะช่วยกันออกแรงดึงเทอรี่ขึ้นมา
เข้าใจแล้ว
ลงมือกันเลยนะรอย
โอเค
โอ้ยเร็วๆหน่อยนะ
ไม่ต้องห่วงนะเทอรี่เราจะช่วยคุณออกมาเอง
เฮ้ย เฮ้ยเทอรี่ขณะที่เราดึงช่วยค่อยๆหมุนล้อของคุณอย่างช้าๆนะ
เออเออเออจะพยายามนะ
เอาละพร้อมแล้วนะหนึ่งสอง
หนึ่ง
สอง
โอ้ย
อดทนไว้นะอีกเดี๋ยวก็จะได้แล้วล่ะ
ย่า
โอ้โหต้องมีอะไรติดอยู่ข้างล่างแน่เลยเฮ้ย
พอลลี่เทอรี่ติดอยู่ตรงทำนบน่ะ
อะไรนะรอย ฉันจะลงไปดูเขานายช่วยยกเทอรี่ให้ทีนะ
เข้าใจแล้ว
แอมเบอร์ช่วยจับไว้ให้ฉันที
เข้าใจแล้ว
เฮ้ย ทุกคนพร้อมกันหรือยัง
พวกเราพร้อมแล้ว
เอาแล้วนะหนึ่ง
สอง
ฉันทนต่อไปอีกไม่ไหวแล้วนะ
ทนอีกหน่อยนะเทอรี่
ฉันฉันไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เทรลเลอร์กำลังจะตกลงไปแล้ว พอลลี่รีบออกไปก่อนแล้วไม่งั้นเธอจะต้องบาดเจ็บไปพร้อมกับฉันด้วยนะ
นี่ไม่ต้องห่วงนะเทอรี่ฉันไม่เป็นไรหรอก
เทอรี่คุณพยายามมากกว่านี้หน่อยได้ไหม
เอ้ยขอโทษด้วยนะแต่ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว
ฮะพอลลี่
ทุกคน
หวังว่าฉันคงไม่มาช้าไปนะ
ไม่เลยนายมาทันพอดีเลย
จริงเหรอตอนนี้ฉันเปลี่ยนใบพัดเรียบร้อยแล้วมันทรงพลังมากเลยด้วย หนึ่ง สอง
เฮ้ย
เฮ้ย
สำเร็จแล้ว
เก่งมากเลยเทอรี่
อ๋อมันไม่ทำงานเหรอ
ฮะสเตซี่หายไปไหนนะ เอาล่ะเติมจากอันที่สองเหมือนเคยก็แล้วกัน นี่เลย ฮ่า
อ๋อ นั่นเสียงอะไรนะ โอ๊ย ตายแล้ว คลีนี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ฮะ คุณพระช่วย
เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุฉุกเฉิน
ฮะ
คลีนี่มุ่งหน้าเข้าเมืองด้วยความเร็วสูงสุดนะ ดูเหมือนเขาจะใช้ที่ชาร์จอันที่เสียนะคงจะใช้พลังมากเกินไปจนทำให้รถเกิดช็อตเรามีเวลาไม่มากรีบไปในที่เกิดเหตุกันดีกว่า
เข้าใจแล้ว เฮลลี่ตรวจดูว่าคลินนี่อยู่ไหนนะ
เข้าใจแล้ว
โอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ โห อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห
คลีนี่หยุดนะ หยุด โอ้ เขานี่แรงเยอะดีจริงๆเลยฮะ
ได้แล้ว
ฉันก็ได้เหมือนกัน
ให้คลีนนี่ใช้พลังงานจนหมดเหรอ อ๋อ เราพาเขาไปที่ลานฝึกกันดีไหมคลีนี่จะได้ใช้พลังของเขาอย่างปลอดภัยยังไงล่ะ ทุกคนขอทางหน่อยขอทางหน่อยครับ
ได้ครับได้
รอยต้องเพิ่มความเร็วอีกหน่อยนะจะปล่อยให้คลีนี่ตามนายทันไม่ได้นะ
เข้าใจแล้ว จัดให้ เอ๊ะ โอ้โห
คลีนี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปที่ถนนแอปเปิลตอนบ่ายโมงตรงงั้นเหรอถ้างั้นฉันก็ต้องจำถนนแอปเปิลก่อนแล้วก็จำเลขหนึ่งแค่นี้ก็จำได้แล้วเออเออเก่งจริงๆเลยเราเนี่ยฉันจำได้แล้วล่ะเออแอปเปิลคือผลไม้ที่อร่อยที่สุดอันดับหนึ่งแบบนี้ฉันจะไปบอกทุกคนได้แล้วล่ะ จำได้
เอ้ย
ทุกๆคน
แม็กซ์
วันพรุ่งนี้คุณบิลเดอร์จะให้ทุกคนไปเจอกันที่ถนนแอปเปิลตอนบ่ายโมง
ฮะถนนแอปเปิลตอนบ่ายโมงตรงเหรอ
นายแน่ใจนะว่าฟังมาถูกจริงๆ
ใช่ถูกต้องเลย
สวัสดีครับคุณบิลเดอร์
อ้าวทุกคนมากันแล้วล่ะไว้แม็กซ์มาถึงเมื่อไหร่เราก็เริ่มทำงานกันเลยนะ
แอปเปิลอร่อยเป็นอันดับหนึ่งเลยแอปเปิลอร่อยเป็นอันดับหนึ่งเลย สวัสดีเอนี่
สวัสดี
กินกล้วยอร่อยหรือเปล่า
หนูคิดว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่อร่อยอันดับหนึ่งเลย
ใช่แล้วกล้วยอร่อยที่สุดเลยถ้างั้นเอนนี่ฉันไปก่อนนะ
bye bye แม็ก
แอปเปิลเป็นผลไม้ที่อร่อยเป็นอันดับหนึ่ง โอ้โอ้ มันจะไปทางไหนกันแน่นะเนี่ยมันมีป้ายอันดับหนึ่งทั้งสองป้ายเลยอ่ะโอ้
หนูคิดว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่อร่อยอันดับหนึ่งเลย
ใช่แล้วกล้วยเป็นผลไม้ที่อร่อยเป็นอันดับหนึ่งเราไปถนนกล้วยดีกว่า เออ จำไม่ผิดจำได้ โอ้ยังไม่มีใครมาสงสัยเรามาถึงคนแรกแน่ๆเลยเออดีใจ
เฮ้ยทุกคนทำงานเสร็จกันหมดแล้วทำไมแม็กซ์ถึงยังไม่มาอีกล่ะเนี่ยฮะ
ผมว่าเขาคงลืมเวลานัดไปแล้วล่ะครับ
นั่นนะสิครับ
โอ้ โห โอ้ย นี่ฉันหลับนานขนาดนี้เลยเหรอแล้วทำไมทุกคนยังไม่มาอีกอ่ะโอ้ นั่นอะไรอ่ะ ต้องไปดูซะหน่อย เฮ้ย แย่แล้วไฟไหม้นี่นา
ค่ะทีมกู้ภัยจีนพูดค่ะ
จีนเกิดเรื่องใหญ่แล้วป่านี้มีแต่ไฟไหม้เต็มไปหมดเลย
ว่าไงนะ
บอกหน่อยได้ไหมว่าป่านั้นอยู่ที่ไหนขอข้อมูลที่แน่ชัดนะ
เออฉันเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน
จะให้ฉันตามหาทุกป่าในบลูมทาวน์ก็ไม่ได้หรอกนะค่อยๆคิดหน่อยสิ
เออคือฉันจำไม่ได้เลยอ่ะ
แม็กซ์พอจำจุดสังเกตตอนทางเข้าไปได้ไหม
เออตอนฉันเข้ามาเนี่ยฉันจำได้ว่าเห็นเอ็นนี่นั่งกินกล้วยอยู่แล้วเอ็นนี่ก็บอกว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่อร่อยเป็นอันดับหนึ่งเลยโอ้ใช่แล้วฉันจำได้แล้วว่าฉันเข้ามาทางถนนกล้วยอะ แล้วฉันจะออกจากที่นี่ได้ยังไงอ่ะเออ เย้
เย้
แม็กซ์ โพลี่ช่วยฉันด้วย
เฮลลี่เข้าไปช่วยแม็กซ์หน่อยนะ
เข้าใจแล้ว แม็กซ์ไม่เป็นไรนะ
เฮลลี่
เรามาช่วยนายแล้วนายวางใจได้อีกเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเรียบร้อยเอง
รอยแอมเบอร์กับฉันจะจัดการดับไฟตรงนี้เองส่วนนายดับไฟตรงนั้นให้หน่อยนะ
เข้าใจแล้ว เฮ้ย
อืม
ลมแรงแบบนี้ไฟก็ยิ่งโหมนะสิ
มันต้องลุกลามไปทั่วป่าแน่เลย
ทุกคนถอยไปก่อนเดี๋ยวฉันจัดการเอง เฮ้ยจ้า ต้องเจอแบบนี้นี่ โอ้ย